เล่นเล่นยังไงก็ได้เดี๋ยวผมแบกเอง
Need to use your drone to locate a bomb.
ได้
อืม
เออ
ผมอะเราคิดถึงเสียงแหบๆของพี่จริงๆเลยครับ
รู้สึกว่า Apex ว่า Apex Legends เหมือนกูจะชวนผิดคน
<laughs> พี่เดี๋ยว
เออมึงพาพา
หมายหมายถึงผมเหรอพี่
พานำโดนยิงของเกมไม่รู้ไม่คิดเอาเอง
Be advised your drone has located a bomb.
เฮ้ยพี่บุ้ยพี่หมายถึงผมแน่เลย
ไอ้ ไม่ได้หมายถึงมึง
เราเอาตลกนะเราเอาตลกนะเมื่อกี้อะ
อาจจะหมายถึงผมก็ได้
เอา
You have dropped the defuser.
อุ้ยไอ้เหี้ยกับดักไอ้สัตว์โอ้ โอ้ my god
Covered. Your location has been
ห้องประชุมห้อง
Oh my
compromised.
อ้าว
god
โอ้ my god
Oh my god
ว้าล้มไอ้บอสอย่างงี้
One friendly operator remaining.
ไม่วะไปไกลวะ
ซากซากซ้ายมือ
ทางขวาทางขวาสุดซ้ายใกล้เดินมา
หน้าสั่น เลย
All friendlies have been eliminated.
เหี้ยเห็น reflex ไอ้บอสกูตะลึงเลย
<laughs> วากิลลี่วากิลลี่
ที่กูอยากเล่น
โชว์หนึ่งสี่ก็แย่แล้วเพื่อนตายรีบวิ่งไปช่วยดิ
We need to locate a bomb.
จะไปไม่ทัน
ไม่เอาไม่เอาไม่โทษเพื่อนไม่โทษเพื่อน relax relax
ไม่ ไม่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 
relax
สถานการณ์มันบีบคั้น
relax relax
สวัสดีสวัสดีทุกคนครับ
ไอ้เหี้ยเกมแรกโดนขาหนีบ
<laughs> กับดักมันร้อนแรงแบบนี้แหละ เช็คทุกมุม
ครับ
อ่ะกล้องมันหลบได้ด้วยว่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เอานะ
ยิงไม่โดน ยิงกล้องไม่โดน โอเคห้องครัวก็
ชั้นหนึ่งมีหนึ่งตัวอาราบาย
ห้องแต่งตัวก็มี
ไปเจอห้องครัวไหมห้องครัวเป็นไงบ้าง ห้องครัวมีตัวหนึ่ง
อาราบายอยู่ชั้นหนึ่งครับ
โอ้เฮียและห้องรูปอีกตัวหนึ่งครับข้างล่างสองครับ
อุ๊ย
ก็รูยิงจากข้างล่างครับ
เอ่อข้างล่างสองนะครับไฟฟ้ายังไม่ได้พังครับ
แบนดิตตายไปแล้วตัวที่อยู่ข้างล่างอะวิ่งขึ้นบันไดมาตายหาประตูแล้ว
นั่นเหลือวาเคลลี่ครับล่าสุดห้องครัวครับ
ห้องน้ำ ห้องน้ำเกียร์
บันไดหน้าผมมา ตายระบายตาย
Changing max. โอ้ยิงหลังดีครับ
ข้างหน้าพี่แหบระวังห้องห้องกวางมีตัวหนึ่ง
โอ้โหไอ้ยี่มันยิงมา
มาคิดได้ตาย
สวย
มันยิงมาตอนไหนวะ มันรู้นี่ว่า
อุ้ยเฮียไม่
อุ้ย
มันมีวาคิรีปะ
ตาย ไม่ไม่มัน
มันรู้แบบรู้เลยอ่ะ
จะตายแล้วนะฟุกเอาเยี่ยนี่ตัวเพื่อนนี่ว่ะ
ได้ไปแล้วเพื่อน
One op four remaining.
อุ้ย
ลงให้พี่ลงให้พี่ลงให้พี่
หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย
nice
อุ้ย
เฮ้
ดีมาก
Op four
ย
เพื่อน
neutralized. Mission successful.
ดีมาก
ขอย้ำนะอย่าแบกนะแบกนะ
relax relax
Dejavu แบกอยู่นะตอนนี้นะ
เออ
Need to use your drone to locate a bomb.
เดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจัดเอง
เหมือนจะมั่วนะแต่ของจริงนะ Dejavu อะ
ไม่มั่วคนนี้ไม่มั่ว
ไม่มั่วนะ
มึงกับมั่ว สัตว์
พูดเยอะจนเครียดนะ Dejavu บางทีอะ
<laughs>
อย่าเครียดเอาละผมมาประจำที่หน้าต่างแล้วไปครับ
เครียด หน้ากูตัวหนึ่งฟุก
สวย
ดักทาง
ห้องครัว
ในห้องนี้
กลับอยู่
ตัวหนึ่งครับห้อง
ตัวหนึ่ง
ครับเดจาวู
ครัวตัวหนึ่งคำรามห้องครัว ตาย
ดีขึ้นดีขึ้น แอร์แจ็คดักหน้าไว้แล้วครับ
ใครเล่นโดนข้างบนสามารถปิงอ่าไฟฟ้าให้ผมได้ไหมครับผมจะยิงจากด้านล่างไป
ห้องน้ำตาย
สวยสวย
L L เคลียร์ครับแหบ L เคลียร์
อาราบายตายแล้วครับทุกอย่างเป็นร่างปลอม
Op four
เอากูตาย
ตายตาย
last operator standing.
ปาดคอปาดคอ ตัวท้ายอยู่ข้างล่าง
ตรงไหนตรงไหน ตัวท้ายอยู่ล่างวางกูไปวางกูไปวางกูไปวาง
มันปาดมันปาดผมมันปาดผม
มันโดดลงมาเพื่อนปะวะเพื่อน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 
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว เพื่อนตายชั้นสองครับ
ฮะ
เพื่อนตายชั้นสองอยู่ในครัว
ห้องดูดาวเหรอ
Defuser is online and active.
รับทราบรับทราบอ้าว
รอจะ
ตรงไหน
กับดักครับกับดัก
มาหนึ่ง
Use the pain to drive you to greater heights.
น่าจะห้องดูดาวพี่
มาแล้วแอบ ไปครับยิงมั่วยิงมั่วขอย้ำรีเฟกรีเฟก
อ๋อออกมาข้างล่างนี่หว่า
ไหนวะ ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหไอ้ยิงนึกว่าทาคอฟไอ้สัส
รีเฟกครับขอย้ำรีเฟก
นึกว่า เอช เค โอเคโอเคโอเคโอ
Op four located a bomb.
เค
Protect it.
คุณนึกว่าพูดมั่วๆไง
อันเลนฟอร์สได้ทำการตกแล้ว
อืมไม่มั่ว
นึกว่าแบบ
Be advised, Op
ใครมีอิมแพคกรุณาเปิดรูด้วยครับ
เล่นมาเยอะนิดหน่อย
มาร์คมาร์คมาร์ค
เพื่อนมีลูกซองเพื่อนมีลูกซอง ให้เพื่อนจอดก็ได้มั้งเพื่อนมีลูกซองเลย
อุปกรณ์สื่อสารชนิดไกลแตกครับ
เฮียแต่เพื่อนกูไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อไปติดมิว
เอ่อในห้องเก็บของ ผมไม่สามารถติดไฟฟ้าได้เนื่องจากหมดแล้วครับ
Ten seconds remaining.
turn pro turn pro
ไอห้องลึกๆเรียกว่าห้องอะไร นะครับห้องเซฟตู้เซฟเนี่ย
Five seconds left.
วาววาว
โอเคห้องวาวไม่ได้แปะไฟฟ้าไว้
ห้อง safe ก็ได้ก็
Op four has located a bomb.
เรียกว่าห้อง safe ก็ได้
Get ready to engage.
เออ
เอ่อ พวกเราไปอยู่ข้างนอกหมดเลยเอ่อข้างในพี่แหบผมคงออกนอกผมอยู่ในแล้วกันครับ
เอออยู่ไป
ได้ เรามีเรามี vision ในห้องทำงานไหมเนี่ยเราไม่มี vision เลยเนี่ย
กากสุดอยู่ในห้องไหมมึงอะ
นี่ครับ
โอเคโอเค
ไม่มีใครกล้าอ้า
เฮียมาแล้ว
มันเข้ามาแล้วเอาปากการู พี่ปูพงศิษย์ไอ้เหี้ยยูเอล
อาการู
ตายแล้วตายแล้วกูยิงไปแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูทำ set site อยู่เลย
อาการูอาการู
ครับมีพลทหารตายไปหนึ่งคน
งี้ตัวหนึ่ง
มันกระโดดเข้าโดดเข้ามาแล้วนี่เอาตรงไหนวะนะตรงหน้าต่างไหนวะนะ
มีแฟลตมีแฟลตทางปิงห้าครับ
โอ้โหไม่ไหวว่ะสองตัวว่ะ
พี่แหบตาย
ใช่เล่นแรงอะ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ปืนกลนี่หว่าไอ้สัตว์
มาแล้วมันยัดเลย มันยัดเลย
หายละ
อาการูอ่ะมันเป็น ดี เอ็ม อาร์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงไม่เป็นโทษที
One friendly operator remaining.
หายละดูกล้องเพลินเลยกู
มันมีสองปืนพี่มีปืนเล็กกับปืนใหญ่ ดี เอ็มอาร์
กูแหละ
กับปืนกล
เอ้ยแล้วอา
Mission failed.
เปลี่ยนตัว
การู
All friendlies have been
เปลี่ยนตัวตัวไม่
มันกระโดดเข้ามาเมื่อ
neutralized.
กากไอ้เหี้ย
กี้กูยัง set site อยู่เลย
คือทำตัวไทยไหมที่เดินมาทำตัวกากอย่างวะ
<laughs> มันมีสองปืนนี่มันมีสองปืนแต่จะยังไม่ชิน
ขอยืนยันเมื่อกี้พี่ปูพงศิษฐ์กระโดดหน้าต่างเข้ามาเลย
เอ๊ะ
ขำเหี้ยอะไรบอส
ผมขำตามพี่แหบครับ
เอาละกำแพงไม้ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง
เออขำคุยเลยบอส
เฮ้ยใจเย็นเนี่ยใจเย็นเพื่อนกันทั้งนั้น
ก็พี่แหบขำผมก็ขำด้วยนะครับ
แล้วมันจะมา
เพื่อนกันทั้งนั้นเพื่อนกัน
Op four
เออ
ทั้งนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดีเปลี่ยนฟอนต์ฝั่งเดียวกันนี่เหมือนไก่อีกแล้ว
located a bomb.
เออกูเกิน
อุปกรณ์สื่อสารโดนทำลาย
อ๋อตอนปิงสองหนึ่งแผ่นครับปิงสองเอ้าแปะได้นี่หว่าลืมลืมลืม
เราไม่ได้เราไม่ได้ทีม
แปะได้หมดแปะได้หมด
เราไม่ได้ทีมกวกนะเว้ย เราทีม
ลืมหมดแล้วครับ
สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบจะพี่ ซึ่งนานแล้ว นานมากแล้ว
นานมากแล้วนานชิบหาย
นานมากแล้ว
Ten seconds.
นานแล้วนานจนไอ้ฟุกยิงยังหาโดนไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ยเอาเหี้ย
ไอ้แอบกล้องกู ห่วยเอ้ย
<laughs>
ทำไมทำไมยิงกล้องเองทำไมอ่ะ
มันยิงกล้องวาคิลลี่ครับแม่งอย่างเออ
Ready for hostile action.
มันยิงกล้องไวคิลี่ได้ไงอ่ะ
ไม่มันมีมันมีเสียง
มันหล่อนครับ
เกมเริ่มแล้วครับเกมเริ่มแล้วครับผม
โดนอยู่ในนั้น มันมีเสียง
เอ็งเริ่มแล้วระวังลัชลัชลัช
ไอ้เฮียยิงกล้องวาคิลลี่ก
มันมีเสียงโดรนอยู่ในนั้นไงพี
ู
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
ไฟอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อนตาย
โอ้พี่ปูพี่ปูบุกแล้วเพื่อนเราตาย
กูแตก
ฟิวฟิวหน้าต่างนี้แอล
เอ้าไอ้โดนอะไรบอส
บอสแอบบอสแอบบอสแอบกูร้องให้กูร้องหน้าต่างให้อยู่บอสแอบปิดมุมปิดมุม
แอบไม่ได้พี่ต้องหนีมันจุกมันจุ๊บ
อ๋อฟิว
อ้า ทำไมมันรู้วะไม่มีโดรนแถวนี้
<laughs>
มันไม่รู้หรอก
รอบที่แล้วอามารูรอบนี้มันจุ๊บพี่
Swapping mags.
แฮกก็เปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างล่างมา
ไม่รู้พี่ ผมมั่ว
มันไม่ได้
ข้างล่าง บันไดแดงไปตัวหนึ่งไอตัวล่างคอมอ่ะ
ได้ตัวเดียวว่ะ อุ้ยเย็ดโดรีเฟกนักลาดว่ะ เฮ้ย
อุ้ย
รอบไซส์มาเดี๋ยวมา
ไม่มีโล่เลยเหรอวะ
เก่งหน้าแล้วว่ะเก่งหน้าแล้วว่ะ
ดูกล้องให้ พี่ปุ้ยอยู่นี่ตัวหนึ่งเป็นบิดเป็นบิดเป็นบิดระวังไงนะอย่าใกล้นะบิดนะเดินไปนี่แล้ว
โอเคโอเค
ยึกยักอยู่ปิงสองยึกยักอยู่
สวยไอ้ฟุกตุย หลังกันแล้วอีกตัวหนึ่ง
Four, last operator.
ถึงแล้วถึงปิงแล้วถึงปิงแล้วประตูแล้วส่องประตูแล้วอยู่ทางซ้ายมือประตูซ้ายมือประตู
อยู่ตรงนั้นแหละ ระวังระวัง
ช้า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 โอ้
สวยเย็ดโ
อุ้
my
ด
ยโอ
เอาว่ะ
้
เอาว่ะ
เอาว่ะ
ฟุกที่ไหน
บียอน นี่มันนักลาดบียอนอีสปอร์ตนี่หว่า
<laughs>
โอ้ยอย่าใช้คำว่า beyond ไงฟุกไอ้พูดงง มันชาติไหนแล้ว
เออกี่หัวแอบบอกเข้าไปให้เพื่อน
เออ
ห้าหัว
รู้จักปะนักลาดบียอนอีสปอร์ตอ่ะตอนนี้ดักแมนได้ดีไปละอืม
โอ้ ดักแมนก็ไปแล้วฮอนโบย่าก็ไปแล้วเหลือแต่ฟุกนี่แหละยังอยู่ในวงแวดวงการตลก
มีการเอ้ยระเบิดอ่ะ มีการจุบระเบิดที่ห้องน้ำครับ
ฝั่งนี้มันไม่เล่นเลยว่ะ
มีโดนมาห้องน้ำ
เดี๋ยวไปช่วยฝั่งนู้นกัน
ระวังมันชิด site นะระวังมันชิด site A แล้วก็เข้าเลย
เออกูไม่เจอเลย
Op four has located a bomb. You know what to do.
เสียงอะไรอ่ะ
ระวังห้องน้ำนะ
ฟิวฟิวห้องน้ำฟิวห้องน้ำ มีโดนอยู่ห้องน้ำ
อุ้ยเหี้ยปาข้ามไปไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยใครยิงมาวะอ๋อห้องน้ำโดนยิงแล้วนี่
ใช่โดนแล้วพี่ฝั่งนี้โดนแล้ว
โหปืนทำไมมัน
มันแฟดมันแฟด
เฮ้ย เฮ้ยมีตัวแฟดมีตัวแฟดอยู่ข้างล่างไอไอ
กูกูอยู่กูเคาะกูเคาะมึงอยู่
ตัวโล่ตัวโล่ตัวโล่อยู่ใต้ตีนในแหบ
โดนแฟดครับโดนแฟดครับ
ห้องน้ำโดนห้องน้ำโดน
ห้องน้ำห้องน้ำยัด อุ้ยเหี้ยพ่อมึง
ตัวโล่บันไดแดง
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้ดูเดือด
ระวังระเบิดหรืออะไรสโมก
โล่ตายโล่ตายโล่ตาย
อืมได้เจ็บอีกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ไลออนตายไลออนตาย
Op four, last operator.
เฮ้ยในห้องในห้องห้องบอมห้องบ
สุดท้ายสุดท้าย
ตาย
อม
เออ
ครับตาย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 
โอ้ยเย่
สวยสวยสวย
โอ้ยเย่
ก็ยังไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ได้ยินเสียงโล่เดินมาซีโฟไปดิรู้เรื่อง
ก็ไม่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อืม
เอาละดีดีพวกเราทำดี
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ดีดี
ตามที่ฝึกมา
เออ
บันไดทั้งนั้นอ่ะเออ
น่าจะดีกว่า
คือ
บันไดทางเออ่ะ
เพราะเพราะระยะปืนผมมันซ่อน
เขาง้อกูอยู่
เอาให้เสียประตูชั้น
ลำบากอะ
เฮียกูโกรธไง
สองไปแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยบันไดแดงอ่ะ
ตายแบบไร้ข่าวสารมีอะไรบ้างครับ
บันไดแดงเหรอเฮ้ยบันไดแดงมันแตกแล้วนะเออวาย
บันไดแดง
อุ้ยกล้องพังหมดแล้ว
ไม่มีใครไปค้ำเลยเหรอ วายเวยอะไรพวกเนี้ย
สโมก
กล้องพังหมดนักรักก็บอดดิ
เหี้ยบอกตายห่าแบบ
มีโดนอยู่ในเปียโน
มันมันมันแช่จุดโดดแล้ว ไอ้บอสมัน
เฮ้ยโล่
โอ้ย
ผ่านใต้ตีน
โล่มาโล่
มีโล่
ลงไปอ่ะ
มาโล่มาโล่มา
โอ้โหล่างพอดี โดดแฮตมาแล้ว
มีตรงบาร์ตัวหนึ่งตรงบาร์ตัวหนึ่งตรงบาร์ตัวหนึ่ง
มา
แฮทไหนวะ
แฮตตรงโล่เลยพี่ หน้ามองตา
โอ้แม่งเอ้ยไม่ตาย
สวยสวยสวย
โล่อยู่ตรงบาร์นะครับ
โอ้โหเยอะมันเปิดโล่ซัดหัวล้ม
โอ้โห
เย้
อื
Mission failed.
ม
อื
All friendlies have been neutralized.
มแปลกๆแล้ว
แปลกอยู่
มันไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมันบุกโบสถ์อยู่โบต้องออกมาลงกับผมคนหนึ่งคุณที่ปิดครับแตก
ไปดิเข้าออกไปดิ
กูยังเฝ้าอ่ะกูยังเฝ้ารถไฟอยู่นะ
เฮ้ยบันไดขาวมา
มาได้ขาวมา
นี่มามามาจริง
อุ้ยโอ
บันไดขาวตาย้
ช้าไปแล้ววัยรุ่น
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้แหบไอ้ไอ้ไอ้บอกไอ้
บันไดแดงอีกแล้วพี่
มึงเป็นผีบันไดอีกแล้วมึงเลิกอยู่ที่เดิมได้ปะวะ เชี่ยเราวะ
มาแล้วเข้ามาแล้วนี่นี่หนึ่งคนเบอร์สาม
โอเคโอเค
กำลังจะเข้ากำลังจะเข้า
ใจเย็นนะพี่แบบช่วยไม่ได้
โอ้โหมาเจอเบ็คเฟียสพอดี
ต้องรอต้องรอพี่ปุ้ยยิงคอร์สอ่ะ
แต่ว่าจริงๆ ไอ้บอสมึงไม่ต้องลงไปก็ได้นะมึงลงไปเหรอ
มันจะมาแปะระเบิดตรงแฮตใหม่เลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่
ยังอยู่ยัง
ค่อยๆค่อย
เป็นไร
อยู่นะ
ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ เมื่อกี้มันยิงศพพี่มันยิงศพแฮตอะ
อุ้ยบนหลังคามัน drop ลงมาแล้วไอ้เหี้ย มันแม่นมากเลยกูสู้ไม่ได้
โอ้โห
Friendly, last operator standing.
สวย
ได้ตัวเดียว
ๆโอ้เย็ดเข้
อ่ามันแม่นมากเลยอ่ะสู้ไม่ได้
Failed.
เลย
All friendlies have been neutralized.
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาไหม
อ่าหน้าต่างบันไดขาวเปิดครับ
ตรงนี้ข้างนอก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  อ่าพีคก็เสียเปรียบหน่อยๆนะ
หน้าต่างคริสต์มาส
เออไม่พลิกแล้ว
แฮตใหม่เปิดโดนดรอป
ยิงโดนทิ้งละ
สวยครับ
เฮ้ยฝั่งเอ่อประตูฝั่งไหนวะฝั่งเนี้ยแบงสี่มาประตูข้างล่าง
นี่ไง
เจาะคริสต์มาส
ลงปิงเลยนะ
ปิงปิงปิงเข้ามาเข้ามาตาย
แอร์อยู่ตรงปิงสี่
บันไดขาวเอ้ยบันไดแดงตายตัวหนึ่ง
แอร์ปิงสี่แอร์ปิงสี่
นี่ไง
สวยพี่ฟุก
คริสต์มาสเจาะนะครับ
โอ้เหมือนเดิมเลย
ตรงไหนวะแอบตรงไหนแอบตรงไหน
ตาย
ตั้งตรง ดี
Four last stop standing.
บันไดแดงตายตัวนี้ไม่รู้แล้ว
โอเค ไม่รู้
ด้วยอยู่บนกูเดาว่าอยู่บน
เสียงมันบนแฮทนี่เลย
เสียงข้างบนปะเนี่ย
Op
เย้
ใช่ป่ะตรงกระจกใช่ป่ะพี่
eliminated. Mission successful.
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
อืม
โอเคทราบ
มีเสียน
ของผมมันติดปะวะพี่แหบเอสอะ
อุ้ยโอ้โห
เอ้า
เดี๋ยวลองแปะดู
ผมเข้ามาแล้ว
เปิดได้พี่แหบผมเปิดได้อะ
กูล็อกซ้ายอยู่ก้าวมึงต้องยิงให้กูหน่อย
เข้าห้องน้ำ
ตายพี่
อยู่ตรงประตูเข้ามาแล้วมุมห้องน้ำตายตาย
กูช่วย ตาย
พิกเซลสวยเออ
ตายตาย หาหาด้านบนหา
ผมเข้าข้างหลังให้
You have located a bomb.
ก็ได้นะครับ เวลาเยอะ
หลังเข้าวะวะหลังหลัง
หลัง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 
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยบันได
ใต้แฮทใต้แฮทใหม่ใต้แฮทใหม่
เออ
<laughs> มันแอบตรงนั้นแล้วแบบ
มันไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ
นึงครับ
รอพี่แหบไปยิงให้อะรอพี่แหบไปยิงให้อะ
ใช่
อะไรวะสรุปให้กูไปยิงใช่ไหมแป๊บนึงงั้นต้องรอ
ใช่
ไป
อ่ะอ่ะพี่ปุ้ยลองดูอ่ะ มันใจมันตายมันตายมันตาย <laughs> สัตว์
งั้นกูเล่นฝั่งนี้แล้ว
อยากยิงมาก
อ๋อกูเล่นที่อื่นนะกูเล่นที่อื่น
มีมีมีสุดสายตาหนึ่งตัว
ครับ
ผมไม่รู้เลยนะพี่ข้างในอ่ะ
อุ้ยโอ้โห ยิงทะลุเบเกอรี่ออกมาเลย
อ่า อ่า
ๆประตูหน้าไม่ได้ไปเล่นแล้วนะ
เราเบเกอรี่อยู่ผมจัดการให้
เอาโดนดูให้พี่แหบ
เฮ้ยเหี้ยบันได
เอ้าเฮีย
บันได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 
ได้ขาวเหรอ
ผมไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทัน
บันไดฝั่งนี้พี่
โอ้ยไม่ตายมันซ้ำไปแล้วออนปิงออนปิง
บันไดกลาง
มีคนอยู่ในซ้ายมีคนอยู่ในซ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มานอกมาแล้ว
อาเอ๋
แต่ต้องไปเคลียร์ข้างบนก่อนว่ะ
กูเล่นได้กูเล่นได้
ตรงนี้ตรงนี้ คริสต์มาสมาสปาผมนะ
You have located a bomb.
ผมก็เอาแบ็คเบียร์มายัดหน้ามัน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาดูกระโดดกันในไฟยิงกันดู
โอ้โหจกแตกเจอกัน
แคนเซิล
อืมผมเดินเข้าตรงนี้มาละ
อยู่หลังโซฟาอยู่หลังโซฟา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหลังโซฟาตาย
โอเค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 
ลีเชียนอยู่ฝั่งปังปิงผม
เอาระเบิดแม่งโดนกระจกพังอีก
เฮ้ยเหี้ยมีแม่เหล็ก เออ
เป็นไงผมโดนนำ
One op four remaining.
มาได้ขาวตัวหนึ่งวะ
ทางยาวเลยขาว
ตายตายตาย
เหลือตัวเดียวเหลือ
ใช่ใช่ใช่
ตายตายตาย
ตัวเดียว ตัวสุดท้ายแล้ว
เออตัวท้ายอยู่ไหน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่ไหน
เออ
ตายตายตาย
โอเคสวย
Op four
แฮทไหนต้องการ
เอาของ เอางี้ก็ได้เอานี้
แฮทนี้ไง
ช่างมัน
แฮทนี้มีแฮทเดียวด่านนี้
Op four has located a bomb.
มีแฮทเดียว
Be ready for
ซ้ายนี้มีแฮทเดียว
โอเค
hostile action.
งั้นเปลี่ยนจากกำแพงเป็นแฮทแทน
มึงอาจจะกูจำถ้ากูจำไม่ผิดมันมันปานะอุ้ยเหี้ยระวังเข้าไปในขาวไว
นี่ไงเหยียบกับผานกูไปหนึ่ง โดนสปอตว่ะ
เราต้องการที่ใส่
แม่เบียร์ตาย
ไปครับ
ไม่เห็น ไอ้โล่อยู่นี่โล่อยู่นี่โล่อยู่นี่ชิดกูโล่ชิดกู
โอเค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 
ว่าไอ้จัดไปดูห้องเย็นหน่อยดิดูอยู่นะโอเคนะโอเค
โอเคผมรู้เออผมดูอยู่ผมดูอยู่
โล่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 อยู่นี่
โลแตกโลแตกโลแตก
ยากยาก
สวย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 
ก็มาเดสัตว์
สวย
ได้นะได้นะตัวเดียว
อีกตัวนึงอยู่ข้างนอกโอ
เออ
นี่ไอ
เค
สวย
Seven.
อุ้ยนี่ไงพี่จิวจัดกูเลยแล้วกันโอ้โหสรุปข้างล่างยังอยู่ครบเพื่อน มาฟักเกอร์
รีเซนตายแล้ว
โอ้โหตาย
ตายตรงไหนบอส
ระวังโดนตบหลังกันนะคะ
ห้องตู้กระจกพี่ ตรงฮูก้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันพูดเหี้ยอะไรกันวะฮูก้ามีที่ไหนอะ
นี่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 
ดูโดนให้กูบันไดแดง
ได้พี่
ดูอยู่ครับผม
เดินหน้า
โดนแตกไปแล้ว อ๋อยังอยู่ยังอยู่
อะ
บอสดูอยู่บอสดูอยู่
แดงยังอยู่อยู่ดูอยู่ดูอยู่
วีจิวตาย
ไว้
โอเค
ดีเซียน
โอเคเหี้ยเอ้ยไม่เห็นหัวเลย
รีเซนตายตายแล้วรีเซนก็ตายแล้ว
โอเคงั้นเหลือแต่ในไซส์แล้วพี่
โอเคโอเคกูจะได้เอาโดนไปเล่นกูจะได้เอาโดนไปเล่น
โอเค
หนึ่งตัวที่ไอแหบ
นี่หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่ง
ปิ
ชอบเล่น
ตัวตรงนี้หนึ่งตัว
งห้าปิงห้า
โต๊ะระเบิดพี่แหบโต๊ะระเบิดตัวหนึ่ง
โต๊ะเจ็บ
Fifteen seconds.
ต้องเล่นแล้วพี่
One op four remaining.
ตัวท้าย
Ten seconds remaining.
ลองมันหนีนะ
ไล่ล่าฆ่าฟัน
Exposed.
หน้าผม
อยู่ในไซส์เลยในบอมเอในบ
วางได้ไหม วางอยู่วางอยู่
Five seconds left.
อมเอ
วางอยู่วางอยู่วางอยู่
โอ้
ช้าไม่ได้พี่แหบสามวิ
ช้าได้ช้าได้
โอ้โหไม่ได้
One friendly operator remaining.
สอรี่เลย
Defuser is active, protected at all costs.
ตรงนั้นเลยพี่
โทษทีโทษที
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
อ้อมมาพอดี
มันไวเกินว่ะกูจะเอาโดนไปไปวางดัก เฮ้ย
ผมมาเล่นบันไดขาวให้ก่อนนะ
อืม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  เฮ้ยแต่กระจกอ๋อเออกระจกนั้นมันแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ฟุกมันมีไอ้ไอ้ฟุกมันมี
สวิตช์ได้ทีหลังอะ
movement คือมึงต้องมาเลยนะ
ใช่เออเออผมผมอยู่ไม่ไกลพี่ผมอยู่ไม่ไกล
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม นั่นแหละเล่นได้เล่นได้เล่นได้จริงๆกูมีตะปูดักไว้อยู่อันนึงแต่กูเดี๋ยวเปลี่ยนจุดให้
วิ่งได้อยู่
ให้ตะปูอยู่ข้างล่างอีกทีนึง
เงียบอยู่
ได้ยินเสียงอะไรบอกกัน
ฟังให้อยู่
ตรงแฮชใหม่ไม่มีกล้องดูเลยนะครับ
มันมีเสียงอยู่มาแล้วเจาะกูแล้วเจาะกูแล้วแหบ
โอเคโอเค
โอเคโอเค เดี๋ยวกูเนียนให้ดึงความสนใจให้ แฟด
แหบมา
เฮ้ยเฮีย หน้าต่างบันไดขาวแตกพี่แหบผมยืนไม่ได้
มันสปอตกูเพื่อน
มาแล้วฟุก
ออนปิงออนปิง
เจอแล้วเจอแล้วมันมันเห็นกูแล้ว
ขอไม่ได้พี่
อุ้ยโอ้โหมันสปอตเลยว่ะ
บันไดขาวมาสโมกเบรกไว้ก่อนพี่แหบ
เฮ้ย เฮ้ยแฮนใหม่แฮนใหม่มาแฮนใหม่มา
ตาย
สวยสวยสวย
แฮนใหม่ตายแล้วเหรอ
เห็นใหม่ตายเห็นใหม่ตาย
ผมมาจ่อบันไดขาวให้
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหบันไดแดง
โอ้โหสกม
แล้วทำไมบอสเอ้ยไม่ต้องรีบยังไม่ขึ้นมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
มันเล็งล้อมึงอยู่แล้วเออ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดูกล้อง ให้เดี๋ยวช่วยดูกล้อง
Down to fifteen seconds.
เวลาเวลาเวลา
ห้าวิมี
มาแล้ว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 
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ทางไหนอะ
Ten seconds.
ผมจอดมาได้ขาวให้อยู่ปล่อยได้
มาปีนติด
โอ้โห
ปล่อยได้
หนาม
เพื่อนพี่พี่ไปไว้
เหี้ย
ปิงสองถอนหนามปิงสองถอนหนามถอนแล้วถอนแล้ว
ข้างหน้าแล้ว
Five seconds to go.
ไปทางบาร์ปิงสองทางบาร์
มันจะวางมันวางมันวาง
Op four last
มันวาง
แป๊บนึงพี่
stop standing.
ทางไหนล่ะ
วางอยู่หลังบาร์เลยพี่หลังบาร์นี่มั้ง
Op four is defusing a
อ๋อปิงหนึ่ง อะ
ปิงหนึ่งโอเค
bomb. You need to disable their defuser.
น่านะอยู่นี่เลยอยู่ปิงหนึ่งเลย
แบ็คเบียดแบ็คเบียด
แบ็คเบียดแบ็คเบียดแบ็คเบียด
ใต้แฮดแล้วใต้แฮดแล้ว
เล็งเล็งไปทางขวา
Located the defuser.
เล็งไปทางขวา
Destroy it.
ล่าเลยล่าเลย
เออซ้ายไอ้ก้าวเจอ น่าจะไอ้ก้าวเจอพี่
ฮะ
รวบเลย หายเหรอนั่นไงยังอยู่ยังอยู่
โอเค
ผู้
ตายแล้วตายแล้ว
ชนะ
กลยุทธ์พี่ปุ้ยวิ่งล่อครับ
ไอ้เหี้ยมุมกูนี่อย่างงงเลยเฮ้ยทำไมสองคนนั้นไม่เจอ
Defuser has been destroyed.
เออ
วะ
Successful.
ไว้
โอ้
มั่วดีมั่วดี
คือเรื่อง คือเมื่อกี้ได้พี่แหบ
มั่วดีพวกเราสุดยอด
มั่วใช้ได้
บอกว่าแพทใหม่นี่คือจบเลยผมก็เดินงงอยู่เมื่อกี้
ฮะ อะไรนะ
ขวาขวาจอดตัวสุดท้ายงง